สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Gartoon Handicrafts ในคลิปนี้จะพามาถักนี้เลยชุดน้องบู น้องบูใส่น้องหมีนะเป็นเอี้ยมนะคะดูรอบๆตัวก่อน แล้วมาดูในส่วนของอุปกรณ์กันอุปกรณ์บีใช้เป็นไหมคอตตอนซอฟต์ไหมคอตตอนซอฟต์ตัวนี้นะคะขนาด3พายนะ สีสันตรงชุดอยากเปลี่ยนสีไหนก็จัดตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เข็มที่ใช้คู่กันในคลิปนี้จะใช้เป็นเบอร์ 4/0 นะ 4/0 หรือ 2.5 มิล ไหมสีขาวแล้วก็ได้ปากจมูกเล็กน้อยตาตรงนี้ใช้ 6 มิลนะคะตาใช้ขนาด 6 มิลด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปเริ่ม วิธีทำกันนะก่อนจะเข้าไปดูฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวไปเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะในส่วนแรกนะเราจะเริ่มตรงจากขากางเกงเขาก่อนนะคะเริ่มจากล่างขึ้นบนนะ มาขึ้นโซ่ก่อนขึ้นโซ่ไปทั้งหมด18 โซ่ด้วยกันนะคะขึ้นไปทั้งหมด18โซ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17และ18พอได้18โซ่แล้วเราจะเชื่อมเขานะคะ เชื่อมเขาให้เป็นวงดูลายด้วยนะ เชื่อมเขาไป อย่าให้ลายบิดนะคะพยายามไล่ลายดีๆแล้วก็ดึงผ่าน แบบนี้พอดึงผ่านเรียบร้อยทีนี้ เราจะไปในแถวที่1กันแถวที่1ให้ขึ้นโซ่2โซ่1 2พอได้2โซ่แล้วเราจะถัก ใช้โค้ดทีนะคะใช้โค้ดทีนะพัน จิ้มเกี่ยวแล้วก็รวบออกให้หมดนะ ถักไปทั้งหมด2 TV นะคะ2 TV สลับกันไปแบบนี้นะ พันหนึ่งครั้งจิ้มลงไปก่อนเลยในช่องแรกเกี่ยวไหมขึ้นมา รวบออกให้หมดนับ1ปลายไหมตรงนี้นะคะพัน จิ้มลงไป เอาไว้บนเข็มปลายไหมนะเราจะเก็บไหมด้านล่างไปด้วยกันเลย ดึงขึ้นมา รวบให้หมดเป็นทีครั้งที่2พันจิ้ม เกี่ยวไหมขึ้นมา รวบออกให้หมดช่องนี้เราจะจิ้มลงไป2ครั้งนะคะ เราก็จะได้ที1ครั้งที1ครั้งแล้วก็ที2ครั้งนั่นเองเป็นทีที่ V ครั้งที่1พันจิ้มลงไปในช่องถัดไป1ครั้ง รวบออกให้หมด พันจิ้ม รวบให้หมดพัน จิ้มเกี่ยวไหมขึ้นมา รวบ ที ที วีครั้งที่2ถักที ถักที แล้วถักวี ครั้งที่3ที1ครั้ง ถักที1ครั้ง แล้วถักที2ครั้ง ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6พอได้ครบแล้วนะคะเราจะเชื่อมก็คือ C ชิ้นงานเลย C ตรงนี้นะ ดึงไหมดึงผ่านให้หมด แบบนี้ได้มาแล้วนะคะในแถวที่1เดี๋ยวเราไปกันที่แถวที่2ต่อ แถวที่2นะคะให้ขึ้นโซ่2โซ่1 2พอได้2โซ่แล้วให้ถักทีรอบชิ้นงานถักทีรอบชิ้นงานตรงนี้เราจะได้ทั้งหมด4ทีนะคะ จิ้มลง24ทีนะหาทีครั้งที่1พันจิ้มเกี่ยวไหมขึ้นมา รวบออกให้หมดครั้งที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 พันไปจนครบ 24 ครั้งนะคะ พอได้ครบเรียบร้อยก็จะปิดจบชิ้นงานเลย ทีนี้เราจะทำแบบนี้นะคะ 2 ชิ้นด้วยกันนะ ชิ้นที่ 1 ตัวนี้เราตัดไหมออกไปได้เลย แบบนี้ทำ2แถวแล้วก็ตัดวางไว้ เดี๋ยวขอตัดตรงนี้ก่อนนะ ชิ้นที่2ให้ค้างไว้แบบนี้ แล้วไปต่อกันที่แถวที่3 มากันที่แถวที่3นะคะ ขึ้นโซ่2โซ่ แล้วเราจะมาถักที่ลงบนชิ้นนี้นะ พัน จิ้ม จิ้มลงไปเลย เกี่ยวไหมขึ้นมา รวบให้หมดนับ ครั้งที่1ขาบนขานี้ก็จะได้ทั้งหมด 24 ครั้งนะคะ ข้างละ 24 นะ พอได้24แล้วไปถักอีกข้างหนึ่ง ได้เรียบร้อยนะคะ ข้างละ24เราก็จะมา สีชิ้นงานตรงนี้นะ จบแถว จบแถวในแถวที่3หลังจากนี้นะ แถวที่4ถึงแถวที่7นะคะ แถวที่4ถึงแถวที่7ทั้งหมด4แถวด้วยกัน ให้ขึ้นโซ่2โซ่แล้วถักวนไปนะคะ ถักไปแถวละ48ทีนะ ถักไปแถวละ48ทีทั้งหมด4แถว จิ้มไปช่องละ1ครั้ง1ครั้งนะคะ ทั้งหมด4แถว อย่าลืมนะก่อนจบแถวเสร็จแล้วขึ้นโซ่2โซ่ ทุกครั้งเวลาเริ่มแถวใหม่นะคะ อันนี้ถักวนไปเลยถักให้จบเป็นแถวแถวไป เดี๋ยวจะขอตัดข้ามตรงนี้ไปนะคะ ในแถวที่4ถึงแถวที่7นะ พอถักมาจนครบนะแถว ถึงแถวที่7นะคะ ตรงนี้เราจะปิดจบชิ้นงานแล้วไว้ปลายไหมได้เลยนะคะ เก็บงานเก็บชิ้น เก็บ ปลายไหมก่อน เก็บเรียบร้อยแล้วทีนี้ลองพับครึ่ง ดูนะคะ เราจะเห็น ตัวเส้นแบ่งตรงกลางนะ ให้หา ไหมอะไรก็ได้นะคะ มา mark หรือว่าเป็นตัวที่ mark นะ เอาเป็นไหมแล้วกันนะคะ จะดึงออกง่ายหน่อย mark ตรงกลางไว้ก่อน แบบนี้ แล้วนับไป ถัดช่องถัดจากตัว mark นะคะ 1 2 3 4 5 6 6 คือตรงนี้เราจะเริ่มตรงนี้นะคะ เราจะมาเริ่มตรงนี้นะ ถักโซ่ขึ้นไปก่อน2โซ่ 1 2 พัน ถักไปทั้งหมด13ทีนะคะ1 2 3 4 5 6เอานี้ออกได้เลยนะคะ7 8 9 10 11 12และ13พอได้13ทีแล้วให้ขึ้นโซ่2โซ่พลิกชิ้นงานให้ถักต่อเลยนะคะ ต่อในแถวที่2นะอันนี้นับขอนับเป็นแถวที่1แล้วกันนะคะ แถวที่2ต่อก็คือจะเป็น โซ่2ถัก A แล้วก็9 ทีแล้วก็ A นะคะตรงนี้ก็ถัก A ลงไปก่อนนะจิ้มเกี่ยวไหมขึ้นมาจิ้มช่องถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็รวบให้หมด นับเป็น A นะคะแล้วก็ถัก T ไปอีก9ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8และ9แล้วก็ถัก A พัน จิ้มช่องที่1ดึงไหมขึ้นมา จิ้มไปในช่องที่2ดึงไหมขึ้นมา แล้วรวบให้หมด ได้ออกมาแล้ว พลิกชิ้นงานไปในแถวที่3ขึ้นโซ่2โซ่1 2ถัก A พันจิ้มเกี่ยว จิ้มเกี่ยว รวบ ถักไปอีก7ทีนะคะ1 2 3 4 5 6 7ลดห่วงนะคะ A เรียบร้อยทีนี้ถักไปอีก15โซ่นะคะถักโซ่ไป15โซ่ด้วยกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 พอได้ 15 โซ่เราจะข้ามไป 12 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไปจิ้มในช่องที่ 13 ให้ถัก x ไป ทั้งหมด 11x ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และ 11 ได้ 11 แล้วให้ถักโซ่ไปอีก 15 โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 ทีนี้ก็พลิกกลับมา ซีชิ้นงานตรงปลายด้านนี้เลยนะคะ เราจะนับเป็น C ครั้งที่ 1 ให้ C ไปอีก 1 ครั้ง เป็น C ครั้งที่ 2 ทีนี้ให้ถัก T 1 ครั้ง F 2 ครั้ง F ครั้งที่ 1 พัน จิ้ม เกี่ยวไหมขึ้นมา F ครั้งที่ 2 แล้วก็ถัก T อีก 1 ครั้งลงในช่องเดิม พอได้แบบนี้แล้วให้ถัก C ไปทั้งหมด 3 ครั้ง 1 2 3 ถัก X 1 ครั้ง ถัก F 2 ครั้ง ถัก T 1 ครั้ง แล้วก็ C ไป 2 ครั้ง 1 2 ชุดน้องหมีของเราก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ไว้ปลายไหมสำหรับเย็บด้วยนะ ขอเย็บเก็บไหมเก็บส่วนได้ที่โผล่มาก่อนนะคะ เราก็จะได้ออกมาในลักษณะหน้าตาแบบนี้ มีสายเอี้ยมมีอะไรนะคะ เดี๋ยวมาทำตรงส่วนของจมูก ในส่วนของจมูกนะ ให้ขึ้นก้นหอย 6x ด้วยกัน ขึ้นก้นหอย 6x จมูกนะคะ บีขอใช้เข็มถักเบอร์เล็กนิดนึง เล็กกว่าเดิมหน่อยเป็นเบอร์3ถักไป 6x ค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 ดึงเลย ทีนี้แถวที่2แถวที่2ให้ถัก 6V ถัก V ลงไปด้วยกัน6ครั้งนะคะ ถัก V ครั้งที่1ถัก V ครั้งที่2ถัก V ครั้งที่3 V ครั้งที่4 V ครั้งที่5และ V ครั้งที่6ไว้ปลายไหมได้เลยนะคะ เก็บก่อนนะเก็บปลายเขาก่อน ทีนี้ก็ได้ออกมาแล้ว อันนี้เป็นด้ายฝ้ายนะคะ เดี๋ยวขอปรับแสงลงนิดนึง สำหรับสีขาวเนาะมันจะเห็น สว่างเกินไป จิ้มลงไปเลยนะคะเราจะปักจมูกของเขาให้เป็นสามเหลี่ยม ค่อยๆปักไปนะ ตรงไหนว่างอยากแต่งอยากเติมมันนะคะ มีสีขาวก็ เย็บปิดปักปิดเข้าไปนะ เรียบร้อย อุ้ยมีขาวนี่อีกนิดนึง เกลี่ยๆหน่อย ใส่เส้นจมูก เส้นปากนะคะ ออกมาแล้วนะ จมูกน้อง พอได้เรียบร้อย เดี๋ยวมา ติดจมูกให้เขากันนะคะ ติดกาวไปก่อนนะ ไม่ต้องติดกาวถึงขอบนะคะ เดี๋ยวขอบเนี่ย ตรงเนี้ยจะเย็บเอา มันเป็นชุดนะคะ ติดไปให้อยู่ตรงกลางๆ แล้วบีจะใช้ด้ายเย็บนะคะ จับไว้ ค่อยๆไล่ไปตามขอบเขาเลย ติดตานะคะ ตา6 มิลนะ เดี๋ยวก่อน ทีนี้ชุดก็เสร็จแล้วนะคะ รอกาวแห้งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาใส่ดูกันนะคะ ใส่ออกมาแล้วจะโอเคไหม ใส่ไม่ยากนะ นี่ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มันจะ ถักเผื่อไว้เผื่อใครเอาน้องไปยัดใยนุ่นเพิ่ม ใยสังเคราะห์นะคะ เพิ่มขนาดตัวนะ ความอ้วนของเขาก็จะใส่ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้าง ฝากคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะ แล้วก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ